เชิญในรายการเราพร้อมอยู่แล้วที่จะร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับมาตรการป้องกันปัญหาการนำหนี้รายใหญ่และว่าหนี้ที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรมาขึ้นทะเบียนกับกองทุนฟื้นฟูได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ของเกษตรกรท่านผู้อำนวยการมนัสวงศ์จันทร์สวัสดีครับผอ.ครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยครับผม
ครับ
ค่ะผอ.คะสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเนี่ยได้เปิดรับขึ้นทะเบียนหนี้นะคะซึ่งอาจจะมีการนำหนี้รายใหญ่หรือว่าหนี้ที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรมาขึ้นทะเบียนทางกฟก.เนี่ยมีแนวทางแก้ไขปัญหาหรือว่าแนวทางปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ
ครับ
ครับผมก่อนอื่นก็ เรียนแจ้งพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับว่า กองทุนฟื้นฟูของเราทำหน้าที่อยู่2ด้านก็คือด้านที่1ก็คือสนับสนุนฟื้นฟูอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยพี่น้องเกษตรกรรวมกลุ่มกันมายื่นสมัครเป็นสมาชิกกองทุน50คนขึ้นไปเสร็จแล้วก็มายื่นแผนโครงการเพื่อขอรับเงินไปฟื้นฟูอาชีพกัน อีกด้านหนึ่งก็คือเมื่อเป็นสมาชิกกองทุนเสร็จแล้วก็นำหนี้ที่พี่น้องมีอยู่นะครับซึ่งเป็นหนี้ในระบบและก็หนี้ที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรนะครับมา
ค่ะ
ครับ
ขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนฟื้นฟูนะครับหนี้ที่กองทุนฟื้นฟูจะจัดการได้นั้นนอกจากเป็นหนี้ที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรและเป็นหนี้ในระบบแล้วก็ต้องเป็นหนี้ที่เราชำระได้ไม่เกินรายละ5ล้านบาท ดังนั้นก็จะมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับที่
ค่ะ
เป็นหนี้แล้วก็นำหนี้มาขึ้นไว้กับกองทุน ทีนี้ก็จะมีบางท่านนะครับที่เป็นหนี้เกินกว่า5ล้านบาทหรือเป็นหนี้รายใหญ่ก็นำหนี้มาขึ้นทะเบียนไว้เพื่อให้กองทุนได้ช่วยเหลือแม้จะ
ค่ะ
กองทุนจะไม่สามารถจัดการหนี้ที่เกิน5ล้านบาทได้แต่เขาก็เห็นว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่จะช่วยเหลือทำให้เขาได้มีเวลาในการที่จะหยุดพักหรือไว้ในการแก้ปัญหา ความเดือดร้อนของเขาได้ในระยะเวลาหนึ่งก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทางกลุ่มหนี้รายใหญ่นำหนี้มาขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนฟื้นฟูของเรา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อ เกษตรกรนำหนี้มาขึ้นไว้แล้วเนี่ยกองทุนฟื้นฟูมีมาตรการหรือมีเงื่อนไขยังไงบ้างในการตรวจสอบหรือป้องกันไม่ให้หนี้รายใหญ่เข้ามาแล้วก็มีวิธีการอย่างนี้ครับ
ครับ
เมื่อเกษตรกรมาขึ้นทะเบียนหนี้ถ้าเป็นหนี้เกิน5ล้านบาทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าเราจะไม่ได้กำหนดการขึ้นทะเบียนหนี้ไว้แต่เราก็จะไปดูเรื่องวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์การเป็นหนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหนี้ที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรก็จะเป็นหนี้กันไม่เกินรายละ 3-4 ล้านบาทเต็มที่เนี่ยนะครับ5ล้านบาท
อืม
ว่าเป็นรายใหญ่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะน้อยมากที่จะมีหนี้รายใหญ่ที่นำหนี้นั้นมาขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนฟื้นฟูนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถึงจะมีบ้างแต่ก็ถ้าเป็นหนี้เพื่อการเกษตรเราก็ยัง พอที่จะ ช่วยเจรจาหรือช่วย ประนอมหนี้หรือปรับโครงสร้างหนี้ให้กับทางเกษตรกรรายใหญ่นั้นได้แต่ถ้าเป็นหนี้ด้านการทำธุรกิจการลงทุนรายใหญ่เลยอันนี้เราจะไม่รับขึ้นทะเบียนเลยครับผมครับ
อืมครับ
อืมค่ะ
จากการช่วยเหลือในเบื้องต้นครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้ของเกษตรกรเนี่ยเราได้ไปพูดคุยกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นเจ้าหนี้แล้วเขาให้ความร่วมมือมากน้อยเพียงใดครับ
ครับผม ครับในกฎหมายกองทุนฟื้นฟูของเราเจ้าหนี้เนี่ยจะมีอยู่4ประเภทด้วยกันนะครับ
ครับ
ประเภทที่1ก็คือหนี้สหกรณ์นะครับ ประเภทที่2ก็คือหนี้ของธกส.นะครับประเภทที่3ก็คือหนี้ธนาคารพาณิชย์นะครับและก็ประเภทที่4ก็เป็นหนี้
ค่ะ
นิติบุคคลนิติบุคคลก็เช่นพวกบริษัทบริหารสินทรัพย์โรงงานน้ำตาลประเภทนี้นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ซึ่งหนี้ทั้งหมดนี้ก็จะต้องเป็นหนี้ที่มีวัตถุประสงค์ที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรเราก็จะนำไปสู่การเจรจาเพื่อที่จะขอให้เจ้าหนี้ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
เมื่อเกษตรกรเมื่อขึ้นทะเบียนไว้แล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ชำระหนี้ได้ตามกำหนดหรือตามแผนที่ตกลงไว้กับเจ้าหนี้ เกษตรกรก็จะมาให้กองทุนฟื้นฟูนะครับไปช่วยเจรจาช่วยประนอมหนี้หรือช่วย นำไปสู่การชำระหนี้ถ้าเรา
ค่ะ
เจรจาแล้วเจ้าหนี้เขายินยอมขายให้กับกองทุนเราก็จะชำระหนี้แทนให้กับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งที่ผ่านมากองทุนชำระให้กับเจ้าหนี้ตั้งแต่ที่เราเริ่ม ทำงานด้านนี้มาตั้งแต่ปี 49 ถึงปัจจุบันก็ 30,000 กว่าราย
ค่ะ
อืม
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลเพื่อมาจัดการหนี้ให้กับทางพี่น้องเกษตรกรก็ 7,000 กว่าล้านบาทนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสามารถรักษาที่ดินทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกรได้กว่า
อืม
560,000 กว่าไร่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผอ.คะการแก้ไขปัญหาหนี้สินของสมาชิกเนี่ยค่ะมีการกำหนดแนวทางการปฏิบัติยังไงบ้างคะเพื่อที่จะให้สามารถแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วแล้วก็เกิดผลดีต่อเกษตรกรมากที่สุดอะค่ะ
ครับผม ครับการแก้ไขปัญหาหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรก็จะมีอยู่หลายระดับนะครับไล่ตั้งแต่1เนี่ยนะครับ มาขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะครับ2พอเป็นหนี้เสียหรือหนี้ที่มีเจ้าหนี้ติดตามทวงถามเราก็จะช่วยประสานทำความเข้าใจกับทางเจ้าหนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะยืดเวลาไม่ให้ ทางเจ้าหนี้นำไปสู่การฟ้องร้องดำเนินคดีหรือบังคับคดีขายทอดตลาด นะครับเราก็จะ
ค่ะ
ช่วยเจรจาช่วยผ่อนผันช่วย ทำความเข้าใจกับเจ้าหนี้จนกระทั่งถึงขั้นที่ว่าเจ้าหนี้เองเขาก็บอกว่า ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะกลายเป็นหนี้ขาดอายุความก็จะทำให้เกิดความเสียหายกับทางเจ้าหนี้
อืม
เมื่อถึงที่สุดแล้วเราก็จะต้องขอชำระหนี้แทนซึ่งหลักเกณฑ์การชำระหนี้แทนของกองทุนก็จะแบ่งออกตามประเภทของเจ้าหนี้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นของสหกรณ์นี่นะครับเราจะชำระหนี้แทนอยู่ที่เงินต้นเต็มร้อยคิดดอกเบี้ยให้สหกรณ์ร้อยละ
ค่ะ
7.5 ระยะเวลาคิดดอกเบี้ยไม่เกิน10 ปี
ครับ
ส่วนของธนาคารพาณิชย์เราก็จะคิด ถ้าหลักทรัพย์คุ้มเราก็จะซื้อที่ 90% ถ้าหลักทรัพย์ไม่คุ้มนะครับหรือบุคคลค้ำประกันเราชำระอยู่ที่
อืม
50% นะครับผมครับ
อืมครับผมถ้าเป็นกรณีที่เป็นหนี้อื่นที่ไม่เกี่ยวกับการเกษตรล่ะครับมีข้อแนะนำเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนหนี้เพื่อจะเป็นแนวทางปฏิบัติของเกษตรกรสมาชิกต่อไปอย่างไรบ้างครับ
อืม
มันก็จะมีหนี้ที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรแต่ว่า ถ้าเกี่ยวเนื่องหรือสองในสัญญาไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้านำไปสู่การพิสูจน์ได้ว่าเป็นเงินที่นำไปสู่การใช้ในกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรเราก็จะมีการ อุทธรณ์ นะครับลงไปพิสูจน์สำรวจข้อมูลตรวจสอบหลักฐานเอกสารตลอดจนอาชีพของพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ
เมื่อยืนยันทั้งหลักฐานทั้งพยานบุคคลแวดล้อมอะไรต่างๆแล้ว ก็พิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นหนี้ที่เอาไปใช้เกี่ยวกับการเกษตรเราก็ให้สิทธิ์เขาได้ขึ้นทะเบียนหนี้ได้ ส่วนหนี้ด้านอื่นๆอันนี้จะไม่อยู่ในเงื่อนไขที่ทางกองทุนเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
อืมครับ ครับ
เพราะว่ากองทุนฟื้นฟูตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะช่วยเหลือดูแลให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาวิกฤตทางด้านการเงินหรือด้านการชำระหนี้กับเจ้าหนี้ครับผมครับ
ครับ
อืมค่ะ
ที่ผ่านมาในส่วนของวงเงินที่ทางกองทุนมีอยู่เนี่ยเพียงพอที่จะช่วยเหลือเกษตรกรไหมครับ
ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากสถานการณ์วิกฤตเนี่ยนะครับ
ครับ
โควิดเนี่ยก็ส่งผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรเหมือนกัน
อืม
ที่ไม่สามารถที่จะไปมีรายได้หรือหารายได้มาชำระหนี้ก็เกิดผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรเป็นหนี้ NPL มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นำมาสู่การ ส่งผลให้กองทุนฟื้นฟูจะต้องไปเจรจาชำระหนี้แทนให้กับทางเจ้าหนี้และก็เกษตรกรในปี 64 นี้นะครับกองทุนฟื้นฟูได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อชำระหนี้อยู่ที่700ล้านบาท มา
ครับ
อืม
ถึงในวันนี้ ดำเนินการชำระหนี้แทนมาได้3ไตรมาส9เดือนนี่นะครับ
ค่ะ
ก็ใช้เงินไปแล้วเกิน700ล้านบาทแล้วนั่นก็หมายความว่า
อืม
เรามีเงินอยู่700ล้านบาทแต่กรรมการจัดการหนี้อนุมัติรายชื่อและก็มูลหนี้ไปถึง970กว่าล้านบาทแล้วก็เกินมูลหนี้
ครับ
อืม
เกินวงเงินงบประมาณ
อืม
ก็อยู่ระหว่างเรา กำลังปรับแผนงบประมาณในส่วนของกองทุนที่ยังมีเงินอยู่บางส่วนก็จะเอามาชำระหนี้แทนขณะเดียวกันเราก็ทำเรื่องนี้ไปยื่นเรื่องต่อรัฐบาลนะครับเพื่อที่จะขอให้รัฐบาลช่วยจัดสรรงบประมาณในปี
ครับ
65 ให้กองทุนเพิ่มเติมเพื่อเอามาแก้ไขปัญหานี้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งในปี 565 นี้เราก็ขอไป 4,000 ล้านบาทนะครับก็หวังว่าคงจะรับการอนุเคราะห์สนับสนุนจากทางรัฐบาลนะครับผม
อืม ครับ
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรถ้าอยากจะได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมนี้ยังสามารถที่จะติดต่อกองทุนได้ไหมครับตอนนี้